การรายงานผล แนวปฏิบัติที่ดีในการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามมาตรฐานสสวท ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะการคิดด้วยชุดกิจกรรมดีดกระเด้งของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เจ้าของผลงาน นางสาวพิรดาช่วงกรุด ครูโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม หัวข้อ การจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะตามหลักสูตร หรือทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันสภาพสังคม เศรษฐกิจ และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ประชากรต้องปรับตัวและมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์ในอนาคต ดังนั้นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนเพื่อให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง นักเรียนควรรู้จักการเรียนรู้ การทำงาน การคิดวิเคราะห์ การคิดแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และการปรับตัวสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สำหรับนักเรียนแผนการเรียนที่ไม่เน้นวิทยาศาสตร์นั้น นักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างถูกต้อง ไม่สามารถนำความรู้ที่เรียนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ และมีพื้นฐานการคิดคำนวณต่ำ จึงทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานต่ำ นักเรียนขาดการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดแก้ปัญหา ดังนั้นครูผู้สอนจึงสืบค้นข้อมูลและพบว่าการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง มีส่วนร่วมในชั้นเรียน สามารถพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการคิดแก้ปัญหาของนักเรียนได้ จึงได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โดยมีกิจกรรมเป็นสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง มีการทำงานเป็นทีม ช่วยกันคิดวิเคราะห์ และคิดแก้ปัญหา เพื่อให้บรรลุภารกิจในสถานการณ์นี้
พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ กลุ่มนี้จะเอากี่เมตรหรอ สิบเมตร โอ้ คิดว่าจะถึงไหม ไหนขอเสียงเชียร์กลุ่มนี้หน่อย ได้ไปเลยสิบคะแนนหรือเปล่า อ่ะพร้อมนะ พร้อมนะ กรรมการพร้อมไหมคะ อ่ะกรรมการพร้อมอ่ะเชิญ อ้าวเอาเลยจ้า อ่ะแปะแปะเลยแปะเลย อ่ะวัดระยะ ได้เท่าไหร่ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง สามร้อยสี่สิบสอง อ่าสามจุดสี่สองเมตรสำหรับกลุ่มที่หนึ่งเย้ มาแล้ว สามจุดสี่สองสถิติ ได้โอกาสแค่รอบเดียวนะ มันเอียงเลยหรือเปล่าเนาะ พร้อมยังพร้อมยัง หนึ่งสองสาม อ่ะตรงนี้ใช่ใช่ อือหือ กี่เมตรอ่ะทุกคน สี่ สี่ร้อยห้าสิบเซนติเมตร สี่จุดห้าเมตรนั่นเองโอ้โหเอาตบมือให้หน่อย